ใหญ่เลยสิได้เลยได้บ่ได้ิตบม้ตอนเพลได้โอ้โหบ n h อีกฮักเลยทีป๊าโธ่ลี่ะ nhảy เนาใหญ่ป h ่ไให้จับเป็นคนหัวตาี่เป็นยังโอ้จับบาดน่อน่อเดียวะโอ้โซนน่ยุนเน่ฮะ ใหญ่ด mm ีค hmm. oh, ักไรคักไรไม่ต oh ้องดีลุงพีมีแต่มัดยุ่มเลยมัดอะไรมัดยุ่มเลยนะต้องเข้ามัดเออมัดแต่น้องทักทายสบายดีพี่น้องยำเศร้าๆทุกคนเลยตอนนี้มาพาน้องไปอยู่บ้านประชุมเลยน้องหินมาเบิ่งกันคนล้านลายเลย คนนี่นางประจุประจทางล่างแมนมากติ่มน้องนี่ท่านแห้งลายยังไม่ถ่ายลงมาก็มีอยู่ให้ครับคุณลายดีคนคะมาเบิ่งกันว่าไฟสีไหนปลาใหญ่ปลาหน่อยทุกคนเลยโอ้นี่คนสีดํานี่อ้าวนี่สวิงนี่ยลายยังแน่จังมาเอามิได้สวิงเงินปะโอ้เข่ามากว่าเข่าคะโอ้ ขักเลยขักเลยขักเลยโอ้เสียเนะอันี้ม oh ันใจได้ไปได้เหมือนีสไว่าปลาใหญ่ของเขาสิบโอ้สิบเปอร์ยังยืจะมีแล ah, oh, ้วลแล้วว่ให้มันหน่อยยังไรไปได้ไรว่าลอยปีนี่บ่ได้บ่ครึ่งแล้วว่าแต่ยูนอเนาเจ็ดแสิบเนาะอคนลงมาเลยทุกคนเลยทา้ไหลก็ยิมแบปรชุมเนาะไปดี ค่อยตังคุ่ล่ังลคมลูกมาหนรับาองค้วยคนเหลือลกมล่ทุกคนเลยยังนั่งไปเท้ากับนี่คนไล่ละตอนนี้ก็ร่งพกงูกะ งูใส่ไผ่กับใส่ตะงูเนาะป่าทบมงจตตึกหงบุมีกแล้มันบ่หลายมันไม่คุกว่ะอ่าน้ำป่าเหรองูใหญ่ป่ะจ๊ะคนลายดีเลยจะจะได้มันใจวะมึอนี่มันใจวะไล่อยู่บนป่านี่ฮะ Ừ. Đây, đây, đấy, thấy cả càng tê ngu nó cho chị, tháng thang của con mới đấy, chị chị thức, vải vải thức thì thứ phạ, đó, nè, này, tôi đấy, Có <laughs> tên cái lông này lên này หัก nhả ายท่แท้ๆไปลงก่อนกับอะไุบ nhả ก่อนไปลงน้ำล้างกับอะไรตึ้งมงแป้นานะได้ละวบอสได้ละบอสนี่ผู้หญิงคนสิ่ไรนี่จ้าโอ้โอ้ไรเด้เคนร้ายขนาดเด้ จ๊กสีถืงมือไายเนนะป้ากันได้จักคู่กันจักบ่ปุ้ดตัวลอยดีนะทุกคนน้อยนะทุคนเอิ่มย่ามงูยำงูมากนยทุกคนถือว่าปิง

ใช่ตงูอ่อนอว่างูค่ะใช่ปีงูตัวเขียวตัวเขยวานี่ชำหม่ใครบ้งใครบ้างออกเบดอู้ขันแค่เนี้มันใช่ใครบ้างทัางจ๋า ทั้งกบทั้งงูทั้งหนูทั้งเยอะเออทั้งปีนพอขูดปีนก็ได้ขูดูดปีนใหญ่เ้อย่าเ้ยัเขาืเขาะแช่ไหมพ่อคตันี้้ยเไ้เจอเจอเจอปลาอะไรอ๋อ

ตัวนึงเหมือนไงกูนี่อีกหน่อยเสียบเสียบเสีบมีตีนีีซีวอนลาช่อนจะว่าเอาโอเคา่ได้มาอยู่วะแจ็คตโอโหถือยู่ได้คนเนาะาตุอ้เธอคนลอยเขาจะเริ่เมือเด้ cái gì đâu mưa này, bây giờ lấy chở lại yêu bò ho bên ho lại, ổn tộn, ổn tộn ho lại ho hồi ho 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 ba ho tổ quá, à. nan, Món ho đấy ho lại bó chảo, ho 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 xong ho màn thôi Cái đây dài đây ho ho sấy ho này. โอ้ไหลต่หอยอันไดสอะอะไรยังอันนี้หอยคือกันบ่โอ้หอยเนาะควันอะไรมาคอยใหญ่เมื่อไรเนาะโอ้มูไหลมูเมื่าโหลดได้บ่าเจ้าบังในบังในโอ้ใด้คลองนี่นะคลองกับบมี่โอ้คลองกับบุมีบาดนี่ย่ายนี่เดสอะได้แล้วได้บ่ได้แล้งได้ชิบอะไรตบบ้าต้องเพ่นได้ ปอ้ขบใหญ่อีกขักขาเลยทีป้าทนี่เล่าบใหญ่เลาประคอกัได้ได้เต็มของแล้วนอนีไข่แรดสัวผู้เดียวมันหรอบ้ามันหรอบ้าโทษน่โทษนะตัวปลาใหญ่ปลาดให้จับเป็นคนหัวหนตาเนี่เป็นยังไง จักบาทอะย่อนน่ย่อปรเดียววอ้มาเลยเนาะเบกไว้หมแหละคันเด้ไว้สิไช่วยมาเลยมาเลยนี่ได้เราอมุ้งนี่ได้ห้องใหม่มันมกจะถือของใหญ่ๆเลย ป้าทุกหญดีเกือบจะสอบกูเลยนี่เออป้าทุกสนแน่ยกขึ้นแน่ป้าใหญ่ดีคักไรคักไรโอ้หายดีเนาะให้จะได้กินเสบแล้นี่สอยเนาะโอ้แม่นแหละ มาดันอคอไกา่ะอ้าวขมนลอยเพนเออคนนี่ที่ว่าเริ่มเมื่อกันทายอยเมื่อกันไลยเลยตอนลงแรกๆนี่เต็มน้องตอนนี้เขากำลังเริ่มเมื่อลรเริ่มเมื่อ้วเขากาสีได้หากี่เขากิน่ำได้ปะนี่าเลย Nhô là ngoài bông, mang nho bông. Bao bội ai, so khoai mang mặt điện. Phân hả lê hả lê hả lê lấy lê hả lấy hả lấy hả lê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  hả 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 Bọn mình mà tôi đi ở đấy xong đi đi thải xong, xong hả bộ, đi ngoan tôi đứng đi xám hà đêm bỏ đi bỏ bạn nào tư mà nhé nhưng mà là bộ khổ quá chắc cứ lợi quá ồ ồ ồ thỏ cũng nó nhảy vào đây đâu ừ ừ คนโตไหนดินั่นนั่นนั่นน่นรออกัด่ที่ซื้อช่วที่ซื้อแต่บุัเปลูกตัวเดียวแล้วหอยกัดเลยอยู่มาาีนแล้วบ่ฮะอาตุทีมงานนห่ใช่ะมาแวะาตุ ฝนไปขึ้นจะลังเอ็นไปล้างเอ็นงอสิอืมทีมงานนี่ถือต่ปลาคอเนาะมักถือต่ปลาคอชนไดทีมงานคอยบ่กคอยถือไปได้เลยนี่นี่ก็แม่นนี่ปลาคอเสีวก็ถือลายลายเลยรงอสีเนี่ยถึนหางมัุมนี้เขาบังเลยนะ เออเอใครบ้างฮะสิกิดเดือเพื่อวนี่โอ้ก็บ่ถงนีแว้า่กเลยลายดีนี่ตวใหญ่เลยหรอะมาย่างขึ้นเลยทุกคนเลยปันเขากเลัเมื่อเอากันบ้นะมาเ่าให้ดูกินทีขงกนแลันี่ Gracias. <laughs> <laughs> <laughs>

พูดกอลมัเส้น้เดนะเผาทุกคนเลยอ้หูไหพูดนองได้ไล่ออกได้ไล่ออกง่ายงออกได้ไล่เดนะออกเส้นนี้ดี๋ยวเอ้าออกออกรูมโอ้โหจีดันห้อยกอดมืออยู่นะให้มันได้ไลนี่ <พ>น่าปาลาปลาเชฟมาหรือวะ เขาแบบนี้ด้วยนะทุกคนเลยเขาแบบไฟเไฟแบบไม่มีทานเลยนะเขาแบบแกระจกะเลยกินแบบงา่ายมันเสี่ยงกันแตกคือ่บ้านมันยังอยาก่เก็มกี่เขาเอานปลาเขาเกลือนี่นี่เขาไปดูกเสกเกลือลายเสี่ย พอลมาวัอะไรินก็ได้แล้วกูจะเอาขุมมากองข้นมากองถ้ากูคิดว่ตัวนังจีอยู่ก็คือตั่ติดมันไดร้ายเล้นะมันหอมไม่ได้ฮิตจี บอกลำลำเนี่ยเสบอยู่เวนหุ่นผมรู้ว่าเวนหู

妈妈妈妈，几把？看，看、啊，那玩意。你靠，你靠！老老老快呢！

เรียวคนเียนูนะเนีมองต้องเดน้องอยองนอนกองขุนเาะกัอโอป้าโอ้ยังล้ลยดีป่าโอ้อยป่ามุมดปุรีป่าเอ้าคนลงไงเน,ลน,ลงนเดียเถ่ะนะคนลงไอเดียเท่านนป้าโอ้ยชาดเมยมันอรไป่า เขาปวดเขาอะไรยังไงไงเขาเมื่อเขาไะไรละเขาเมื่อเขาไะไเขาเมื่อเขาบริสุทธิ์น,น,นะเ<ม>อาทุกคนเลยกิขนข้าวกินน้ำได้เรียบร้อยแล้วก็สิ่งไรพักผ่อนแล้วไปเดินทางกับบ้านเลยไปจะได้กับข้อมุกขใจสำหรับคนที่เสียสารเวลามาเบิ่งคลิปนี้จนจบนะทุกคนขอเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าบางเทีาอาจจะได้ขึ้นพูดทุกคนเลยบ๊ายบาย